เอาละครับ วันนี้ <coughs> ผมจะมา ฉลองหน่อย จะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมให้รู้นะครับว่า ฉลองไม่มีอะไรก็มาฉลองครบสิบ subscribe นะครับ โอเค อันที่จะคุยก็คือ ผมต้องขออภัยนะครับสำหรับทุกคลิปก็ได้ดูแค่ สามร้อยหกสิบ พี นะครับ ต้องขออภัยแต่ผมสัญญาว่าจะพัฒนาต่อไปนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผมก็พยายามจะอัพคลิปบ่อยๆนะครับ แต่ว่า มัน พอกดเข้าไปดูchannel ตัวเองแล้วเออ พิมพ์เข้าไปดูเออ มันเป็นเก้า เก้าสมาชิกอะเออ กับอีก ห้าวิดีโออะ อืม มันก็ ว่าก็มันแต่ก่อนอะเออ มันมันเป็นแค่ เออ จำไม่ได้หรอหกหรือไม่หกหก subscribe อะเออ กับ กับเอออีก สามวิดีโออะเออ ตอนนี้มัน มันยังไม่ขึ้นเลย ตอนนี้ประมาณสัก คงจะถึงสิบแล้วมั้งเออเออ ลืมไปแล้ว เออ สมาชิกตอนนี้ก็สิบสองคนนะ ถ้าเป็นไปได้ก็ผมก็อยากให้มัน เป็นสักสองหมื่น subscribe นะครับ ผมก็ไม่มีอะไรทำตอนแรกๆก็ ไม่รู้จะทำอะไรดี ว่างๆ มีเวลามาเล่นเกมเล่นจนเบื่อแล้วเลยคิดว่าจะมา cast เกมดูนะครับ ก็คราวนี้ ผมก็มา cast เกมแล้ว ตามที่คำขอ ของตัวเองนะครับ นะก่อนอ่า ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้ามันเป็นไปได้นะครับผมก็อยากให้มัน ให้เป็นสองหมื่นจริงๆนะครับ ประมาณนั้น อ่าสำหรับสิบ subscribe นะผมก็ขอบคุณ เอ่อท่านผู้ชมทุกท่านมากๆนะครับที่ให้ผมได้ทั้งสิบ subscribe ภายใน แค่อาทิตย์เดียวยังไม่ถึงอาทิตย์นะครับ อ่าขอบคุณมากนะครับ ตอนนี้ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ